สนับสนุนโดย ดาวน์โหลดนิตยสารเที่ยวรอบโลก และนิตยสาร Barefoot ได้ที่ Travel Book Application นาย่าล้อแม็กคุณภาพจาก PP Super Wheel คิดถึงเครื่องเสียงรถยนต์ คิดถึง Rocket Sound
เส้นทางการตะลุย Hoi An ด้วยมอเตอร์ไซค์ของเรายังคงดำเนินต่อไปนะครับ และสถานที่ที่นี่ก็คืออนุสรณ์สถานสงครามเวียดนามครับ สถานที่ที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงวีรชนผู้เสียสละในสงครามเวียดนามนั่นเองครับ เวียดนามครับเคยเป็นประเทศเดียวกันนะฮะแล้วก็เคยถูกแบ่งแยกจากคนต่างชาติครับให้เป็น2ประเทศนั่นเองครับแต่ด้วยความเสียสละครับเขาถึงกลับมารวมตัวเป็นปึกแผ่นได้อีกครั้งครับ
นี่คืออนุสรณ์สถานนะครับของสงครามเวียดนามนั่นเองคุณผู้ชมนะ สงครามครับสร้างความสูญเสียให้คนมากมายครับแล้วก็เวียดนามเนี่ยเคยเป็น2ประเทศที่ถูกแบ่งแยกออกจากกันนะครับแต่เขารวมประเทศมาได้ด้วยความเสียสละและความกล้าหาญของวีรชนชาวเวียดนามนะครับนี่คืออนุสรณ์สถานของเขานะครับในอนุสรณ์สถานนะครับเขาบอกว่าโตกุกกีกองครับโตกุกแปลว่าประเทศชาติขอคารวะนี่คือความโหดร้ายของสงครามครับคุณผู้ชมครับหวังว่ามันคงไม่เกิดขึ้นอีกครับ
สถานที่ต่อมาบนเส้นทางมอเตอร์ไซค์ของเราคือที่นี่ครับ Hoi An Silk Village ครับหรือหมู่บ้านทอผ้าไหมนั่นเองครับที่นี่มีการเวิร์กช็อปให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการก่อนจะมาเป็นเส้นไหมอีกด้วยครับ
นี่นะครับนี่คือ เรียกว่าตัวหย่ำนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ
Màu trắng là mới đẻ, màu này là sắp nở thành tầm con.
ผีเสื้อก็คือเป็นผีเสื้อนั่นเอง ครับ แล้วก็เขาเนี่ย ไข่ออกมานะครับ7วันเนี่ยไข่ก็จะฟักตัวเป็นหนอนไหมนะครับ คือลักษณะวงจรชีวิตของเขานะครับก็คือกิน3วันนอน1วันนะครับ น่ารักครับคุณผู้ชม
Để lên tay.
ไม่ใช่ <laughs> โอเค
From 3 7 day become to the baby silkworm.
Yes.
3 days sleep 1 day until the 17th day.
17 days.
Yeah, they stop sleeping, just eating. It's an the pupa, the silkworm transfer into the pupa inside.
เสร็จแล้วเนี่ยมันจะฟักตัวออกมาครับเป็นตัวแบบนี้เกิดการผสมพันธุ์ระหว่างตัวผู้และตัวเมียนะครับซึ่งตัวผู้จะตายไปก่อนเสร็จแล้วเนี่ยตัวเมียก็ออกไข่นะครับประมาณ 300-500 ฟองแล้วก็จะตายตามไปครับนี่คือ life cycle ของหนอนไหมครับคุณผู้ชม
หลังจากได้รังไหมมาแล้วนะครับ เรามาดูวิธีการทำให้เป็นเส้นไหมออกมานะครับ
It's very hard to make one thread, to make the thread,
Oh, yeah.
and we don't know what is the beginning of the thread.
วิธีการง่ายมากครับ เพียงแค่นำรังไหมจุ่มไปในน้ำร้อนอุณหภูมิ 80 องศาครับ และใช้ตะเกียบคีบขึ้นมา จากนั้นใช้มือดึงขึ้นมาครับ ก็จะได้เส้นไหมและนำไปใส่เครื่องครับ ก็จะออกมาเป็นในลักษณะของเส้นไหมแบบนี้ครับ
เส้นไหมออกมาแล้วนะครับ เราก็เอาไปตากแดดอีกหนึ่งรอบนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสได้จับนะครับ จะคล้ายๆผู้หญิงผมแตกปลายที่ไม่ได้ใช้ครีมนวดมานานนะครับ ก็คือหลังจาก ที่
To make it so soft.
ตากเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องเอาไปต้มอีกหนึ่งรอบนะครับ ในเวลา 15-20 ชั่วโมงครับ ก็จะทำให้ตัวเส้นไหมเนี่ย ละเอียดขึ้นหรือว่านุ่มขึ้นนะครับ
หลังจากนั้นก็เอาไปย้อมนะครับ แล้วก็เอาไปทอนะฮะ ซึ่งการทอผ้าของหมู่บ้านผ้าไหมที่นี่นะครับ ก็มีทั้งทอมือแบบนี้นะฮะ มีเครื่องมือที่เป็นแบบโบราณนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องจักรก็มีเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมครับ
100% silk, it not keeping burning.
Yeah.
Smoke.
อ๋อ
And you can smell. It look like the hair.
Yeah.
Yeah, hot, hot.
Cotton and silk.
Yeah. So it keep burning.
นี่อันนี้ไหม้เลยครับ
It look like the paper.
Yeah, okay.
Have a black smell, black smoke. Black smoke.
อ๋อ black smoke.
It's not good when
It's like chemical.
yeah.
ช่วง Trip Finder Happening ในวันนี้ เรายังอยู่กันที่งาน River Festival 2014 สายน้ำแห่งวัฒนธรรม ที่ได้รับความร่วมแรงร่วมใจจัดงานขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และกระทรวงวัฒนธรรม เนรมิตเทศกาลวัฒนธรรมร่วมสมัย และมหกรรมลอยกระทงบนโค้งน้ำเจ้าพระยาที่ยาวที่สุด ตั้งแต่สะพานพระราม 8 ถึงเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 1-6 พฤศจิกายนที่ผ่านมา งานนี้ผู้ชมจะได้ไหว้พระลอยกระทง รวมทั้งชมนิทรรศการมหรสพอันตรการตา พร้อมกันถึง 4 วัด อันได้แก่ วัดอรุณราชวราราม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร และวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร งานนี้ผู้ชมงานจะสัมผัสกับขั้นตอนการหล่อพระพุทธรูปจากบ้านช่างหล่อ ชมการแสดงวัฒนธรรมไทยร่วมสมัย อุปรากรจีนหรืองิ้ว รวมถึงการร้องลำตัดที่หาชมได้ยากในปัจจุบัน ปิดท้ายการชมหนังไทยกลางแปลงที่มีการพากย์กันแบบสดๆ แล้วกลับมาพบกับช่วง Trip Finder Happening ได้ใหม่ เมื่อมีกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Xin chào, tôi tên là Thảo, tôi sống tại Hội An. Bạn đang xem chương trình Trip Finder ở Việt Nam. Xin tạm biệt.
และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของการตะลุยฮอยอันด้วยมอเตอร์ไซค์ในวันนี้ครับ แต่ความน่าสนใจของฮอยอันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ สัปดาห์หน้าผมจะพาคุณสัมผัสมนต์เสน่ห์ของเมืองมรดกโลกแห่งนี้กันนะฮะ กับรายการ Trip Finder หาเรื่องเที่ยวสำหรับวันนี้ซินเหมย ราตรีสวัสดิ์ครับ